สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ ในช่วงนี้ค่ะก็ยังอยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วนะคะ ในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่พระราชสิทธิเวที พระศรีสมโพแนะนำพุทธศาสนิกชนนะคะ สืบสานประเพณีสงกรานต์ทำบุญง่ายๆกับพระในบ้านอานิสงส์ใหญ่แค่อยู่บ้านเว้นระยะห่างไม่แพร่เชื้อค่ะ พระราชสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดท่าหลวง พระอารามหลวงได้กล่าวว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขยายวงกว้าง ประเพณีสงกรานต์ปี หกสาม นี้ ชาวพุทธควรปฏิบัติตนตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด คือไม่ออกจากบ้าน ตระหนักถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม แสดงถึงความรับผิดชอบต่อตัวเองและส่วนรวม ถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เพราะช่วยลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้ ในฐานะพระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ หรือสสส แนะนำวิธีการทำบุญง่ายๆที่บ้าน คือส่งน้ำพระพุทธรูป และจัดข้าวบูชาพระพุทธ หรือที่เรียกว่าถวายข้าวพระพุทธ เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยข้าวและอาหารรวมถึงจัดเครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัย ด้วยดอกไม้ ธูป เทียน แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ ใช้วิธีการกราบไหว้และขอพร โดยมีการเว้นระยะห่างระหว่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร เพราะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่วัด ขอเพียงแค่ใจบริสุทธิ์ค่ะ พระศรีสมโพผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าและหัวหน้าโครงการการสร้างเสริมเครือข่ายลดปัจจัยเสี่ยงตามแนวพระพุทธศาสนาสนับสนุนโดยสสสได้เปิดเผยว่าเครือข่ายหมู่บ้านรักษาศีลห้าได้รณรงค์ให้ประชาชนลดปัจจัยเสี่ยงอย่างเหล้าบุหรี่ลงอย่างสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เพราะการติดเหล้าบุหรี่จะทำให้เกิดความเสี่ยงมากขึ้นเมื่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ตามคำสอนของพระพุทธศาสนาสอนให้เราปรับตัวสิ่งที่จะเป็นบุญกุศลกับตัวเองที่สุดคือการทำใจให้สงบรักษาใจอยู่บ้านไม่ทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองและสังคมค่ะ